สวัสดีครับเพื่อนๆที่รัก รับประทานอาหารเช้ากันหรือยังครับ เพื่อนๆทราบไหมครับว่าหลังจากที่เรารับประทานอาหารผ่านเข้าปากไป เอ อาหารไปที่ไหนบ้าง และมันจะถูกย่อยอย่างไรนะ งั้นเรามาศึกษาพร้อมๆกันเลยนะครับ
แม่ฮะ แม่ฮะ อาหารเสร็จหรือยังฮะ
เดี๋ยวแม่เอาออกไปให้นะจ๊ะ ปีเตอร์
ครับ ร่างกายมนุษย์ได้รับพลังงาน โดยวิธีรับประทานอาหาร จากอาหารอันโอชะเหล่านี้ ร่างกายต้องดูดซึมอาหารเหล่านี้ ด้วยวิธีการย่อยสลาย เมื่ออาหารเข้าสู่ปาก ซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญแรกเริ่มสำหรับการย่อยอาหาร เวลาเราเคี้ยวอาหารนับเป็นขั้นแรกของกระบวนการย่อยอันยาวนานเท่านั้น ซึ่งการย่อยอาหารภายในปากจึงมีการย่อยเชิงกลโดยการบดเคี้ยวของฟัน และการย่อยเชิงเคมีด้วยเอนไซม์อะไมเลส กระบวนการซึ่งแปรเปลี่ยนสสารให้เป็นพลังงาน จากนั้นอาหารภายในปากจะถูกส่งลงสู่หลอดอาหารต่อไป โดยอาหารจะเคลื่อนผ่านหลอดอาหารด้วยการคลายตัวและหดตัวของชั้นกล้ามเนื้อ ซึ่งมีการบีบรัดเป็นลักษณะลูกคลื่นเป็นระยะระยะ ที่เรียกว่าเพอริทัสซิส โดยที่หลอดอาหารจะลำเลียงอาหารจากปากถึงกระเพาะอาหาร
วิตามิน เอ นายมีประโยชน์อะไรนะ อ๋อ เราช่วยในการมองเห็น และนายล่ะ วิตามิน บี ช่วยในระบบประสาท เราวิตามินซีช่วยเรื่องเลือดออกตามไรฟัน วิตามินดีช่วยในการบำรุงผิวพรรณนะจ๊ะ รวมๆแล้ววิตามินทุกวิตามินก็มีประโยชน์เหมือนกันนะจ๊ะ
เออ โทษทีนะเพื่อน
กระเพาะอาหารกับต่อมน้ำย่อยเหล่านี้เปรียบเสมือนกระบวนการที่ส่วนประกอบของอาหารทั้งหมดถูกแยกแยะและจัดจำพวก
มาถึงกระบวนการของระบบน้ำย่อยในกระเพาะอาหาร
ไขมัน เส้นใย วิตามิน อาหารแป้ง น้ำตาล โปรตีน เครื่องปรุงที่ชาลีกินนี้จะถูกย่อยสลายในน้ำย่อย เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเมื่ออาหารทั้งหมดเคลื่อนลงสู่กระเพาะอาหารแล้วนั้น โดยกระบวนการย่อยของเอนไซม์ในกระเพาะอาหารนั้น จึงนับว่าเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับกระบวนการย่อยนะครับ
ว้าว เข้าสู่กระเพาะอาหาร
การย่อยโปรตีนที่เกิดขึ้นนี้เราเรียกว่าการย่อยโปรตีนโดยเอนไซม์เพปซินให้เป็นเพปไทด์ซึ่งได้กรดอะมิโน
เยอะแยะเลย <laughs>
โอ้ ย่อยโปรตีนนมมันเป็นหน้าที่ของฉันเองนะ ส่วนเธอสลายโปรตีนลืมไปแล้วเหรอจ๊ะ ส่งมาให้ฉันจัดการเองดีกว่านะจ๊ะ
โอ้ ฉันนี่แย่จริงๆเลยอ่ะ
ว้าว
ซึ่งบรรดาเอนไซม์ที่ทำการย่อยอาหารอย่างหนัก ต้องเร่งมือทำงานจนกว่างานจะเสร็จเรียบร้อยในที่สุด
พวกเขาจะรีบร้อนไปไหนกันคะเนี่ย
ไปย่อยอาหารไงหนูน้อย เมื่อหน้าที่เรียกร้อง เอนไซม์จะละทิ้งทุกอย่าง
ว้ายเขาจะไปย่อยที่ไหนก็ไปได้เลย แต่พวกเขาน่าจะใช้หัวคิดซะบ้างนะ ออกซิเจนของเรานะ่ะมีค่า และเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกคนนะ ว้าย มันก็เป็นสารโปรตีนพิเศษที่โปรตีนสร้างขึ้นมา ใช้ในกระบวนการย่อยอาหาร เมื่อยามที่ต้องการมัน ดูพวกเขาสิ นะดู
นี่ชาลี นายติดใจพายแอปเปิลสิท่าใช่ไหม
อ๋อ อร่อยจริงๆเลยนะปีเตอร์ ฉันขอเวลาจัดการอีกหน่อยนะ
แต่นายกินไปเยอะแล้วนะ
ฉันได้ยินเสียงน้ำย่อยมันเรียกร้อง
เพื่อนๆครับ รู้ไหมว่าชาลีกินเกินไป ดังนั้นร่างกายของชาลีจึงต้องเอาน้ำดีจากตับมาย่อยไขมัน รวมไปถึงตับอ่อนเข้ามาย่อยน้ำตาลและแป้งอีกด้วย เอ งั้นเราไปดูซิว่าร่างกายของชาลีนั้นจะมีกระบวนการอย่างไรต่อไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตับทำหน้าที่สร้างน้ำดีเก็บไว้ที่ถุงน้ำดีซึ่งมีท่อติดต่อกับลำไส้เล็ก โดยการหลั่งของน้ำดีจะถูกกระตุ้นเมื่ออาหารที่มีไขมันเป็นส่วนประกอบถูกลำเลียงมาในลำไส้เล็ก น้ำดีที่ถูกปล่อยออกมาจะช่วยทำให้ไขมันแตกตัวเป็นเม็ดเล็กๆไปในที่สุด
โอ้ เจ้าน้ำดีพวกนี้ทำให้ไขมันอย่างเราแตกตัวเป็นเม็ดเล็กๆเยอะแยะเลยเนาะ
ส่วนของตับอ่อนทำหน้าที่สร้างเอนไซม์หลายชนิด เพื่อให้เอนไซม์ที่ถูกสร้างนั้นเข้ามาย่อยน้ำตาลและโปรตีน อาทิเช่น เอนไซม์ทริปซินจะย่อยโปรตีนให้เป็นกรดอะมิโน ดูสิที่รัก นี่มันเซลลูโลสนี่ ใช่แล้วจ้ะเธอจ๋า ของพวกนี้แหละที่รอเราอยู่ ไม่ใช่หรอ
ว้าว
พวกคุณสาวๆนั่งย่อยวิตามินอีกแล้วเหรอ
แหม ก็เราเป็นนักย่อยวิตามิน เพื่อเสริมสร้างร่างกายอยู่แล้วนี่นา จริงไหมจ๊ะเธอจ๋า
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามไปกันเถอะ ต้องย่อยกันอีกแล้ว
ว้าว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรกัน
เพราะการกินของชาลีที่มากจนเกินกระเพาะจะรับไหว ชาลีจึงเริ่มเกิดอาการอาเจียนขึ้น
เอาล่ะ อีกเดี๋ยวเธอก็จะรู้สึกดีขึ้นนะจ๊ะ ดื่มน้ำนี่ มันจะทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นนะจ๊ะ
ครับ
เมื่อเรื่องเลวร้ายของชาลีสงบลง งั้นเรามาดูกระบวนการย่อยต่อไปกันเลยนะครับเพื่อนๆ การหมุนเวียนของเลือดภายในลำไส้เล็กตอนบนดำเนินไปอย่างเรียบร้อยดี ต่อไปเราจะมารู้จักกับวินไลในลำไส้เล็กกัน ภายในผนังของลำไส้เล็กจะมีปุ่มวินไลซึ่งมีผนังบางๆประกอบไปด้วย เส้นเลือดฝอยและคือที่ที่สารอาหารจากระบบย่อยเข้าสู่เส้นเลือด และถูกดูดซึมผ่านผนังของวินไลเข้าสู่เส้นเลือด ซึ่งประกอบไปด้วยคาร์โบไฮเดรตจำพวกกลูโคสโปรตีนจำพวกกรดอะมิโนไขมันจำพวกกรดไขมันรวมไปถึงวิตามิน
เย้ ดีใจจังเรากำลังจะถูกส่งไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายสักทีไปแหละนะ
หนุ่มน้อยชาลี ดูเหมือนว่าจะหายจากอาการคลื่นไส้ และตอนนี้ข้างในของเขาก็ยังคงดำเนินการย่อยอาหารต่อไป ชั่วโมงเร่งด่วนสำหรับการย่อยอาหารจบสิ้นแล้ว แต่ยังมีแบคทีเรียบางตัวไล่เขมือบเส้นใยขวัญอ่อนที่กระเสือกกระสนวิ่งหนี
ช่วยด้วยครับ เจ้าแบคทีเรียชอบยุ่งกับเรา เราเองก็มีงานต้องช่วยขับถ่าย ช่วยด้วยครับ เฮ้ย
ลำไส้ใหญ่มีความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร กว้าง หก เซนติเมตร อาหารที่เหลือจากการย่อยและอาหารที่ย่อยไม่ได้ เช่น ใยอาหารจะถูกส่งลงสู่ลำไส้ใหญ่ โดยลำไส้ใหญ่จะทำหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุกลับคืนสู่ร่างกาย ส่วนที่เป็นกากอาหารจะเคลื่อนไปรวมที่ปลายของลำไส้ใหญ่ เพื่อรอการขับถ่ายออกทางทวารหนักต่อไป เส้นใยดูจะเป็นพวกเดียวที่รอดพ้นจากการถูกย่อยมาได้ ตอนนี้เรากำลังจะผ่านลำไส้ใหญ่ที่ที่เส้นใยต้องผจญอย่างหนัก
โอ๊ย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 
โดยการบีบรัดเช่นนี้จะดูดความชื้นของเส้นใยโดยดูดซึมผ่านเข้าไปในผนังลำไส้
โอ๊ยโอ๊ยทับจนแบนตั้งแต่แล้ว
จากนั้นเส้นใยก็เคลื่อนที่ต่อไป
โอ้โอ้โอ้
เกือบไปแล้วไหมล่ะ
นี่มันอะไรน่ะ
เขาเรียกว่าไส้ติ่งไงจ๊ะ
เขาเอาไว้ทำอะไรหรอ
อ๋อ มันไม่มีประโยชน์อะไรนอกจากทำให้อักเสบกลับเถอะจ้ะ และแล้วเรื่องราวการย่อยอาหารของเราก็จบลง และขั้นตอนสุดท้ายคือการกำจัดกากของเสียทิ้ง